Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนะคะว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะรวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะคะของชาว ราศีมังกรนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้อันไหนที่ไม่ตรงมันอาจจะตรงกับชาวราศีมังกรคนอื่นๆก็ได้เนาะเพราะว่าคนเราไม่ได้เกิดวันเวลาเดียวกัน โอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูอดีตนะคะของชาว ราศีมังกรก่อนนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะคะ King of Pentacles The Tower Justice สี่ถ้วยแล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะนี่ก็คือไพ่ สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะ สำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะ บางคนนะคะก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองบางคนอาจจะทำงานแบงค์ นะคะแต่รู้สึกว่าการทำงานของคุณนะบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินหรือนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อเอาไว้เก็งกำไรก็เป็นไปได้นะคะ นะ แต่รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์นั้นในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะก็จะได้คนรักที่มีอายุมากกว่าตัวเองนะคะแต่เขาเป็นคนที่รักจริงดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนสปอร์ตใจดีนะคะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็อารมณ์ประมาณว่า คุณก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อขายที่ดินอะไรแบบนี้เป็นต้นรวมไปถึงทำงานแบงก์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ในตัวของผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเท กับความรักดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีคนรักอยากได้อะไรอยากทำอะไรคุณก็พยายามที่จะหาให้สปอร์ตใจดี เรียกได้ว่าเป็นพ่อบุญทุ่มเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Tower สำหรับไพ่ The Tower ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะหรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไม่สบาย กระทันหันเกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนั้นอาจารย์รู้สึกว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไปรู้ความจริงของอีกฝ่ายหนึ่งมาแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกเจ็บปวดหัวใจแล้วก็เหมือนความรักครั้งที่ผ่านมามันเป็นความรักที่ร้าวลึกพอสมควรเหมือนแก้วที่แตกแล้วพยายามที่จะ เอามาประสานกันมันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะมันก็ มันเหมือนความเชื่อใจของคนคนหนึ่งมันได้พังลงไปแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็กลับมาคบกันอีก ความรู้สึกเดิมๆมันก็ยังกลับเข้ามาตอกย้ำอยู่นั่นเองนะคะอืม ความไว้ใจของคนเรานี่มันสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะแต่คำขอโทษนั้นอาจจะยกโทษให้ได้อาจจะให้โอกาสได้แต่มันก็ยังมีระแวงระวังอยู่ นะคะอันนี้ก็ในเรื่องของกรณีความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่จัสติกไพ่จัสติกเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะคะมีชาวราศีมังกรนั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุลมาก่อน นะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ แล้วอาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่พยายามที่จะเสมอต้นเสมอปลายกับคนรักหรือว่ากับงานพยายามที่จะแบ่งเวลาให้มันเท่ากัน นะคะแล้วก็คุณก็เป็นคนที่แฟร์ๆกับคนรักด้วยแล้วก็ไม่ชอบให้คนรักนั้น มาเอาเปรียบคุณด้วยเช่นเดียวกันเนาะเห็นความอยุติธรรมเห็นความไม่ยุติธรรมแบบนี้ไม่ได้นะคะนี่ก็เป็นแบบ มันมันเป็นฟีลลิ่งของคนที่แบบเออเห็นความแบบไม่เสมอภาคกันอย่างนี้ก็ไม่ได้ในที่ทำงานเช่นเดียวกันนะคะเจอใครมาเอาเปรียบคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมันดูขัดหูขัดตาไปหมดนะคะ เป็นนักต่อสู้เพื่อความยุติธรรมได้เลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ถ้วย สำหรับไพ่สี่ถ้วยใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณ มีความเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะเหมือน มันเหมือนไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสักเท่าไหร่นักนะ นะคะนะบางทีคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่คุณอาจจะยังไม่พอใจแต่กลับไปเห็นสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีนั้นอยากจะไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีมากกว่า นะคะนี่ก็คืออารมณ์ฟีลลิ่งอย่างหนึ่งของชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะเป็นคนที่เรื่องมากหรือสเปคเยอะไปนิดนึงนะคะบางคนถึงยังโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณมีจิตใจที่อ่อนไหว พอสมควรนะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ในความสัมพันธ์รักครั้งนี้ที่เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอยู่ใกล้ใคร หลงรักคนนั้นคนนี้หลงคารมคนอื่นได้ง่ายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว เป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือเขาเรียกได้ง่ายว่า มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของคนเจ้าชู้ด้วยหรือเรียกได้ง่ายว่าเจ้าเจ้าชู้ด้วยอารมณ์นั่นเองนะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ นะคะแล้วก็รวมไปถึงเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันเป็นคนที่วางแผนเอาไว้แต่บางทีก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรอย่างนี้นะคะก็วางแผนก็สร้างวิมานมีความฝันความฝันของชาวราศีมังกรนั้นสวยมากนะโดยเฉพาะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะฝันอยากจะคบกันกับคนนั้นฝันอยากจะมีรถอยากจะมีบ้านอยากจะมีชื่อเสียงนะคะอยากจะมีหน้าที่การงานเลื่อนตำแหน่งใหม่หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว มากเป็นพิเศษนะคะในช่วง อดีตที่ผ่านมานะคะ ช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่าชาวราศีมังกรนั้น คบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะชาติ น้ำและก็ราศีตุลซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเคต่อมาอาจารย์จะขอดูในส่วนของ ปัจจุบันนะคะว่าไพ่ปัจจุบัน ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามเหรียญ หนึ่งดาบ เก้าไม้ สามไม้และก็ Temperance นะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันนะคะ ของชาวราศีมังกรนั้นนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะก็คือ ไพ่สามเหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่สามเหรียญใบนี้นะคะได้มาบอกว่า ในช่วงปัจจุบันนี้นะ โดยเฉพาะชาว ราศีมังกรคนที่มีการค้าขายทำมาหากินมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคุณก็ยังมีฐานลูกค้าเดิมอยู่นะที่มาคอยอุดหนุน มาคอย support ธุรกิจของคุณอยู่ให้มันยังคงอยู่รอดอยู่นะคะคนที่ทำธุรกิจหรือว่าค้าขายนี่ก็ยังมีฐานลูกค้าเดิมอยู่นั่นเองนะคะก็ยังพอคล่องตัวพอไปได้อยู่นะแต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจใหม่ในช่วงนี้ก็ ต้องคิดดีๆหน่อยนะนะคะถ้าคุณยังไม่มีฐานลูกค้าเดิมอาจจะลำบากหน่อยในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็มีโรคระบาดเข้ามาด้วยเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบสำหรับไพ่หนึ่งดาบใบนี้นะคะคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณที่คุณไม่เคยทำมาก่อน นะคะได้มีประสบการณ์ในชีวิต มากขึ้นนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือไม่ชอบที่จะยืมจมูกใครมาหายใจนะคะมีจุดยืนในตัวเองที่แน่วแน่มากนะคะ งานไหนที่ไม่ตรงกับอุดมคติกับอุดมการณ์ของคุณเนี่ยคุณก็ไม่อยากทำนะคะอยากทำงานที่ตรงกับอุดมคติของตัวเองให้มากที่สุดนะคะแล้วคุณก็จะทำได้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณชอบและมันตรงกับอุดมคติของคุณด้วยนะคะไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าการที่คุณจะทำงานสิ่งไหนใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าทำงานให้ตรงกับอุดมคติหรือ ความคิดที่เป็นอุดมการณ์ของคุณนั่นเองนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่เก้าเหรียญใบนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคนที่ทำงานประจำหรืออาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ได้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเงินเดือนก็ไม่ขยับนะคะ แถมมันก็เงินเดือนเท่าเดิมงานหนักกว่าเก่าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ ยังอยู่ตรงนี้อยู่กลัวว่าจะไปหางานที่อื่นทำแล้วกลัวจะตกงานนะคะ นะคุณจึงแบบทนทนทำไปก่อนหรือว่าเป็นประมาณว่าชีวิตเหมือนวงโคจรเหมือนเข็มนาฬิกาตื่นเช้ามาไปทำงานกลับบ้านมาอาบน้ำนอนตื่นเช้าไปทำงานอะไรเงี้ยวนอยู่อย่างนี้จันทร์ถึงศุกร์อะไรประมาณนี้นะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะชอบนอนอยู่บนที่นอนนะคะนั่นคือความสุขของมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะคะ แต่เหมือนว่าบางคนทำงานที่นี่นะที่ที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมานานแล้วแต่มันยังไม่ ก้าวหน้าสักทีนะคะมันก็ มีความลำบากนะคะใช้ความพยายามเหน็ดเหนื่อยมากในการทำงานในครั้งนี้นะคะก็ ยังไงก็ดีกว่าที่เราไม่มีงานทำเนาะเพราะว่าถ้าออกไปตอนนี้มีหลายๆคนก็จะคิดว่าถ้าออกไปตอนนี้กลัวจะตกงานแน่เลยนะคะเพราะว่า ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนตกงานเยอะมากนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้ สำหรับไพ่สามไม้ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรนั้นบางคนอาจจะทำงานเป็น organizer จัดงานแต่งงานแต่งงานงานบุญงานบวช งานปาร์ตี้สังสรรค์อะไรต่างๆหรือแม้แต่งานอีเวนต์ indoor outdoor หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะรู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนี้คุณมีการรอคอยนะคะเพื่อที่จะได้กลับมาเปิดกิจการหรือเพื่อที่จะได้กลับมาทำงานที่ตัวเองรักตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าในช่วง ภาวะโรคระบาดหรือโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะเขาก็ไม่ให้จัดแบบ งานแต่งงานบุญงานบวชเนาะ เหมือนว่าคุณกำลังรอเวลาอยู่นะคะอืม แต่มันก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะคุณก็มองเห็นอนาคตมากขึ้นหรือบางคนนี่แทบที่จะตัดสินใจว่าจะ พยุงธุรกิจนี้ต่อไปหรือจะตัดสินใจปิดกิจการนะคะมันมีสองทางเลือกให้คุณเลือกเลยนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีมังกรเคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ แล้วอาจารย์รู้สึกได้ว่ามีบางคนนะในช่วงปัจจุบันนี้จะมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่มีการ ทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนหรืออาจจะเป็นพวก Delivery อะไรแบบนี้นะคะงานบริการงาน Delivery งานขนส่งอะไรเงี้ยคุณก็ประสบความสำเร็จดีนะคะแต่มีเกณฑ์บ้านย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ นะคะ รวมไปถึงความรักนั้นรู้สึกว่าชาวราศีมังกรนั้นอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ และก็ยังลังเลนะ ว่าจะเลือกใครนะคะมันอยู่ในช่วงของลังเลแล้วก็มันอยู่ในช่วงของภาวะการตัดสินใจในชีวิตบางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะว่าตัดสินใจว่าจะแต่งงานตัดสินใจว่าจะเลือกใครสักคนเนี่ยมาเป็นแฟนหรือคนรักจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันอยู่ในช่วงแบบ หัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็สำคัญมากนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรพิจารณาแล้วก็ รอบคอบนะคะอืมเพราะว่าคุณมีความลังเลใจอยู่ มากพอสมควรนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะปัจจุบันนั้นชาวราศีมังกรนั้นคบอยู่หาดูใจอยู่กับชาวธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วก็ชาวธาตุน้ำด้วย รวมไปถึงชาวราศีธนูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูในส่วนของไพ่ใน อนาคตนะคะว่าชาว ราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบไม้ เหนื่อยหนักยากลำบากนะเนี่ย The Moon Queen of Cup Queen of Pentacles แล้วก็หกถ้วยนะคะ นี่ก็คือไพ่ในอนาคตนะคะของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะ ไพ่ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาว ราศีมังกรนั้นมีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน บางคนทำงานหนักเพื่อที่จะดูแลคนในครอบครัว หรือเรียกได้ง่ายว่าเกือบจะเป็นคนที่เป็นเสาหลักในครอบครัวเลยก็ว่าได้นะ ยอมทำงานหนักนะคะ บางทีก็แทบที่จะไม่มีเวลาให้คนรัก แทบที่จะไม่มีเวลาให้กับครอบครัว แต่ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก นะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีความมั่นคงในชีวิต หรือสร้างฐานะให้กับตัวเองให้มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่ามันมีความเหน็ดเหนื่อยนะ บางคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานแล้ว มีความแบบ ผ่านความยากลำบาก ผ่านความอุปสรรคหลายๆอย่างมาด้วยกันนะ แต่คุณสองคนรู้สึกว่ายังประคับประคองกันอยู่นะ ถึงแม้บางทีจะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่คุณสองคนนั้น ก็ยังไม่ปล่อยมือกันไปไหนนะคะ ก็ถือได้ว่ามันเป็นความรักที่ยากลำบาก แต่คุณสองคนนั้นก็ยังมั่นคง ก็ยังจับมือกันอยู่นั่นเองนะคะ มันไม่มีไพ่เลิกลาหรือว่าอะไรเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon สำหรับไพ่ในอนาคตไพ่ The Moon ใบนี้นะคะ ได้มาบอกว่า มีชาวราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านมีความเครียด วิตกกังวล มีความซึมเศร้า นะคะ อาจจะด้วยภาวะของ โรคระบาดแบบนี้ บางคนอาจจะกักตัวอยู่ที่บ้าน บางคนอาจจะอยู่บ้านเพื่อที่จะปลอดเชื้อหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ทำให้บางทีคุณ มันมีอารมณ์น้อยๆ แล้วก็มันมีอารมณ์ซึมเศร้า อยากจะออกจากบ้าน แต่ก็กลัวโรคระบาดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นะ บางคนเนี่ยทำให้มีอาการคิดมากนะคะ ซึมเศร้า บางคนหนักไปกว่านั้นอาจจะ เป็นภาวะซึมเศร้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพจิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ในเรื่องความรักอาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปิดความลับหรือปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาเอาไว้ นะคะ บางทีคุณอาจจะคบกับใครอยู่ก็ตามในช่วงในช่วงอนาคตนี้นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม เขาไม่ยอมเปิดเผยคุณให้กับครอบครัวให้กับเพื่อน หรือว่าใครก็ตามคนที่เขารู้จักเนี่ย เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวตนเขา เขาไม่ยอมที่จะให้คุณไปอยู่ในโลกของเขาเนี่ย คุณสันนิษฐานได้เลยนะคะ ว่าเขานั้นจะเป็น แบบเป็นคนลึกลับ แล้วก็คุณอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของเขาก็ได้นะ บางทีคุณอาจจะเป็นแค่คนในความลับของเขา แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มี ตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ว่าเขานั้นยอมที่จะเปิดเผยคุณกับคนรอบข้างของเขามากน้อยแค่ไหนเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Cups สำหรับไพ่ Queen of Cups ใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนะคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะคะเชื่อฟังสามีหรือเชื่อฟังแฟนนะคะ นะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลถ้ามีลูกคุณก็ดูแลอาหารการกินอะไรให้กับสามีให้กับลูกได้ดีมากเรียกได้ว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะคะถ้ามีสามีสามีก็อาจจะให้คุณออกจาก ทำงานมาเพื่อที่จะดูแลลูกมาเพื่อที่จะดูแลเขามาเป็นแม่บ้านเต็มตัวอะไรแบบนี้นะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีมังกรก็จะประมาณว่า คุณพูดอะไรเนี่ยภรรยาก็จะเชื่อฟังนะภรรยาเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะคะแถมเป็นคนที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ทำกับข้าวเก่งดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีถือได้ว่าจะได้ภรรยาที่ดีมากๆนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Pentacles สำหรับไพ่ Queen of Pentacles ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมังกรอาจารย์ขอแบ่งเป็น สามกรณีนะคะกรณีที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรจะมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุ วัยกลางคนนะคะ นะแล้วเขาเป็นคนที่แบบ มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะเขาเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งมากนะผู้หญิงคนนี้แล้วก็เขาสามารถช่วยเหลือ support ในหลายๆเรื่องถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าอะไรเนี่ยคุณสามารถไปปรึกษาผู้หญิงคนนี้ได้เขาอาจจะมาในรูปแบบของเจ้านายหรือเขาอาจจะมาในรูปแบบของแม่ นะคะผู้มีบุญคุณนะคะหรืออาจจะเป็น ฝ่ายผู้หญิงที่แบบคุณแบบให้ความเชื่อถือให้ความ นับหน้าถือตากับเขาอะไรเงี้ยนะคะดูเขาเป็นคนที่มีความเมตตากับคุณมากๆนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนด้วยนะคะกรณีที่สองคือผู้หญิงชาวราศีมังกรนะ กรณีนี้หมายความว่าคุณนั้น บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับธนาคารทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อบางคนอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะคะอาจจะเป็นนายหน้าก็ได้หรืออาจจะซื้อเอาไว้เก็งกำไรหรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่รสนิยมดีมากนะคะหรือใครสักคนที่จะเข้ามาจีบหรือเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนั้นคุณจะมองแบบ วัตถุภายนอกหรือมองว่าเขานั้นสามารถที่จะดูแลเอาใจใส่หรือไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูคุณในอนาคตได้หรือไม่นะดูลึกไปถึงตรงนั้นเลยนะนะคะไม่ใช่ดูแบบแค่ภายนอกดูแค่ความรักนะบางทีคุณก็คิดว่าความรักนั้นกินไม่ได้นะ ความรักมันกินไม่ได้หรอกนะคะ จะต้องมีในเรื่องขององค์ประกอบในเรื่องของการเงิน สถานะทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อันนี้คือความคิดของผู้หญิงชาวราศีมังกรก็จะคิดแบบนี้นะ กรณีที่สามนะคะ เป็นผู้ชายชาวราศีมังกร ผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นรู้สึกว่าคุณจะ จะรักใคร่ชอบพอกับผู้หญิงที่มีฐานะมากกว่าตัวเอง รวมไปถึงรักใคร่ชอบพอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าตัวเองนะคะ แล้วเธอเป็นคนที่มีรสนิยมดีด้วยนะ ถ้าคุณจะไปจีบหรือว่าจะเป็นแฟนกับเธอนะคะ คุณต้องหมั่นเอาอกเอาใจพาเธอไปเที่ยวนั่นนู่นนี่นั่น เธออยากได้อะไรคุณก็พยายามที่จะหาให้อะไรเงี้ย คุณถึงจะเอาชนะใจผู้หญิงคนนี้ได้นั่นเองนะคะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่หกถ้วย สำหรับไพ่หกถ้วยใบนี้นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีความรักต่างวัยนะ อาจจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุมากกว่าคนมากๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณมากๆไปเลยอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนรู้สึกว่ามันจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่สามารถมาทำลายความรักของคุณทั้งสองคนได้นะคะ เพราะว่าคนสองคนนั้นมีความรักเอื้ออารีต่อกันนะคะ อืม ถือได้ว่าเป็นความรักที่น่ารักมากเลยนะ สำหรับคู่นี้ถึงแม้ว่าจะมีช่องว่าง ในเรื่องของอายุก็ตามนะคะ โอเค อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาว ราศีมังกรเลยนะคะ Eight of Wands เจ็ดดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ นี่ก็คือไพ่สรุปนะของชาวราศีมังกรมาดูที่ Eight of Wands กันนะสำหรับไพ่ใบนี้คุณจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรืองานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เรียก เรียกได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ไปเลยในชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่คุณแบบไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณก็ทำด้วยความเต็มใจนะคะ ทำด้วยความแบบตื่นเต้นด้วยซ้ำไปนะ ว่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้ทำงานอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน นะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบใบนี้จะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความหมาย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีคนคอยริษยาอิจฉาคอยนินทาลับหลังคุณอยู่นะ ในเรื่องความรักนะคะอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณจะรักใครชอบใครหรือคบหาดูใจกับใครคุณก็ดูดีๆนะคะบางทีต่อหน้าเขาอาจจะดีดีดูแลเอาใจใส่คุณดีแต่ลับหลังนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนะคะก็ขอให้ดูดีๆคบหาดูใจกันไปนานๆก่อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจกันเนาะ มันมีเกณฑ์ว่าจะ คุณนั้นจะไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะมันไม่ใช่โลกสองใบนะเขาคบอยู่กับคนหลายคนเลยนะคนคนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่คบกับคนหลายคนในเวลาเดียวกันนะ อืมไว้ใจไม่ได้นะคนคนนี้แล้วก็ในเรื่องของผลงานในเรื่องของงานของคุณนะ ระวังการโดนขโมยผลงานนะคะเพื่อที่จะไปเอาหน้าแทนคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ระวังการลักเล็กขโมยน้อยว่าใครจะมาวิ่งราวทรัพย์หรืออาจจะมีขโมยขึ้นบ้านอะไรอย่างนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ต่อมานะคะ Page of Cups สำหรับ Page of Cups ใบนี้นะคะชาวราศีมังกรนั้นมีคนคอยตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณไม่ว่าจะทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram Twitter ไลน์ นะคะเขามีความสนใจในชีวิตความเป็นไปของคุณนะคะพูดได้ง่ายเขาอาจจะมี แอบรักชาวราศีมังกรอยู่นะคะบุคลิกของเขาเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะเขาชอบงานศิลปะชอบงานศิลปินหรือชอบการร้องเพลงชอบการแบบเป็น entertain ให้คนอื่นมีความสุขอะไรอย่างนี้นี่คือบุคลิกของเขานะคะ โอเคสำหรับใน เดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะถ้าอันไหนที่แบบกระทบกระเทือนจิตใจของคุณนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ